สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับรื้อเพื่อการเรียนรู้นะครับรื้อเพื่อการศึกษานะครับสำหรับกบยางนะครับเหยื่อปลอมนะครับตกปลาช่อนตกปลาชะโดในประเทศไทยฝีมือคนไทยนั่นเองนะครับวันนี้นะครับน้าหนวดพามาอยู่กับ เจ้าก๊อตจิ สี่ เซนติเมตรนั่นเองนะครับจากค่ายบอยสไปซี่นะครับหรือน้าบอยชัยนาทนั่นเองนะครับกบยางสไปซี่นะครับก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ของน้าบอยนะคอมเมนต์บอกน้าหนวดนิดนึงนะครับว่าเคยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าก็อ่าน้าบอยก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะครับที่สนับสนุนนะครับกบยางมาให้น้าหนวดนะครับร่วมกิจกรรมกันกับ เอฟ ซี ในทางอ่าเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับสำหรับการแจกฟรีนะครับก็ยังไงลองติดตามกฎกติกากันเรื่อยๆนะครับลงกติกาทุกวันพุธนะครับแล้วก็ ประกาศผลผู้โชคดีทุกวันอาทิตย์ทาง YouTube นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เรามาอยู่กันกับเจ้าก๊อตจินะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเป็นกบหนึ่งรุ่นจากค่าย Boy Spicy นั่นเองนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกระดาษกันนิดนึงนะครับอ่านะบอยบอกว่ายังไงบ้างนะครับก็รวมถึงช่องทางการติดต่อด้วยนะครับก็สามารถติดตามนะบอยได้จากนะครับ บี เอส Fishing ที วี นะครับหรือว่าทางนะบอยกบ Spicy ชัยนาทนั่นเองนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ลองไปติดต่อได้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับห้า สาม สี่ สี่ ศูนย์ หก ห้านะครับนี่เลยนะครับจากอำเภอสัพยาของดีจากชัยนาทอีกแล้วนะครับนะบอยก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับมาดูเจ้ากบยางนะครับก๊อตจินะครับก๊อตจิสี่เซนติเมตรนะครับนี่อ่ะซูมให้เรียบร้อยนะครับก็ เจ้าตัวนี้เนี่ยสเปคเนี่ยนะ นะบอยบอกมาแค่บนกล่องบอกว่าสี่เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับส่วนน้ำหนักอะไร อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดจะต้องรื้อให้ดูนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นกบยางหนังกลับนะครับสไตล์มินิมอลนะครับเป็น ลวดลายแบบเรียบง่ายนะครับใครที่อยากทำกบยางหนังกลับหรืออยากแกะโมนเองนะครับดูตัวนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับก็คือมันจะค่อนข้างไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับมันจะชัดเจนด้วยตำแหน่งหรือลวดลายต่างๆที่ต้องการแกะลงไป ในโมนนะครับถ้าใครอยากลองแกะเองก็ลองดูจากรูปร่างหน้าตาของเจ้าก๊อตจิตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ลองเอาไปพัฒนาปรับปรุงดูนะครับพื้นฐานเนี่ยนะบอยออกแบบมาจากโมนทรงหยดน้ำอยู่แล้วนะครับเนี่ยให้ดูตามแนวนี้นะครับเป็นโมนทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็แกะลายแกะสลักก็คือแบบเป็นลวดลายมินิมอลนะครับแล้วก็มี อ่าเหมือนหนังเหรอเหมือนหนังคางคกหนังกบอ่ะเนี่ยเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยนะครับแล้วก็มีลวดลายแบบก็คือไม่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับดูก็สวยในรูปแบบมินิมอลธรรมดาธรรมดานะครับเรียบง่ายนะเออนะแล้วก็ลงสีก็ไม่ยากด้วยนะครับก็ลงสีเขียวสีดำนะครับมันจะมีร่องของมันอยู่แล้วอะเนาะเวลากลับโมนออกมาก่อนที่จะก่อนที่จะนะในระหว่างการชุบนะครับมันจะมีร่องของมันอยู่แล้วนะครับดวงตานะครับเป็นตำแหน่งที่สามารถใส่ลงสีอะไรได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับสามารถนำไปทำตามกันได้ตัวนี้นะด้านหน้านะครับก็นะเป็นรูปปากด้วยนี่นะเป็นรูปปากนะครับแล้วก็การกันสวะนะครับจากการสัมผัสในเบื้องต้นทางกายภาพนะครับการลูดนิ้วไปเนี่ยไม่มีติดเลยนะครับคือใช้ body เนี่ยเป็นตัวการกันสวะได้อย่างดีนะครับถึงแม้จะเป็นกบยางหนังกลับที่ อ่าไม่ได้ถูกสร้างการกันสวะมาแบบเฉพาะทางแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าวิธีการประกอบเห็นไหมครับตัว ตัวเบ็ดเนี่ยจะกระชับครับเข้ากับตัว body เข้าไปอีกนิดนึงนะครับก็จึงทำให้ ซ่อนคมเกสรเบ็ดได้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ยแล้วลูดไปก็ไม่ติดด้วยนะครับนี่เลยนะครับถือว่าการกันสวะทำได้ดีนะทำได้ดีถึงดีมากๆเลยแหละนะครับคือแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยเกสรเบ็ดไม่เปิดแน่นอนนะครับแล้วก็การกันเบ็ดพลิกนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยโยกไปโยกมาก็ไม่มีปัญหานะครับอ่านะถือว่าทำได้ดีมากๆเลยด้านใต้ท้องนะครับอ่าน้าบอยไม่ได้ไม่ได้ทำโลโก้อะไรมานะครับก็เป็นเรียบเรียบไปเลยตัวนี้เป็นกึ่งกึ่งสีออกมันจะแดงก็ไม่แดงนะครับจะชมพูก็ไม่ชมพูซะทีเดียวนะครับก็กึ่งกึ่งแดงชมพูนะประมาณนั้นนะก็ลวดลายประมาณตามที่เห็นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลื้อกันเลยดีกว่านะครับกับเจ้าก๊อตจิ สี่ เซนติเมตรนะครับตัวนี้รู้สึกว่าน้าบอยจะเคลือบอะไรมาด้วยหรือเปล่านะหนวดไม่มั่นใจนะเพราะว่ามันมีความมันของของตัววัสดุนะครับขอดมหน่อยนะครับไม่มั่นใจนะครับว่ามันมีการเคลือบอะไรมาด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีความลื่นอยู่นะครับหรือว่าเป็น อ่าน้ำยางพาราชนิดพิเศษหรือเปล่านะไม่มั่นใจแต่ว่าเท่าที่เคยพูดคุยกับนานาที่ทำกบยางนะครับก็ประมาณว่าก่อนที่จะประกอบชุดเบ็ดหรือว่าก่อนที่จะ packing เนี่ยจะมีการทำอะไรนะแบบเคลือบบางสิ่งบางอย่างสารเพื่อรักษาเนื้อยางนะบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่มั่นใจนะว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับน้าหนวดไม่มั่นใจข้อมูลนี้นะครับด้านหน้านะครับปุ่มการปากฉีกทำได้ดีนะครับหนาแล้วก็ตำแหน่งจุดกลางชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมถือว่าทำได้ดีเลยแล้วหนาหนาก็หนาจริงด้วยและใหญ่ด้วยนะครับคางแข็งนะครับปุ่มการปากฉีกหนาด้วยนะครับถือว่าโจทย์นี้ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับก็คือเป็นองค์ประกอบหลักๆของการทำกบยางที่ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวกบนั่นเองนะครับนี่มีปุ่มกันปากฉีกกันการสวะก็ดีด้วยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของการชุบหน่อยนะครับตัวนี้นะถ้าน้าหนวดนะมองด้วยตาเปล่าก่อนนะครับก็จะเป็นการชุบสีแดงหรือสีชมพูนี่แหละนะน้าหนวด อ่าอ่าไม่สามารถไม่สามารถชี้ชัดได้มันเป็นสีอะไรกันแน่นะครับแต่ว่ามองนี้มันออกสีบานเย็นเนาะเออประมาณนั้นนะครับก็ตัวนี้นะน้าหนวดคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการชุบเห็นไหมครับมันจะมี layer สีชมพูนะครับสีขาวแล้วก็สีใสนะครับน้ำยางใสนะครับถ้าให้น้าหนวดวิเคราะห์จากตรงนี้นะครับสีชมพูนี้น่าจะประมาณสักสี่รอบนะครับเออแล้วก็มีสีขาวหนึ่งรอบนะครับแล้วก็สีใสอีกหนึ่งรอบน้ำยางใสหนึ่งรอบฉะนั้นกบตัวนี้ก็ชุบประมาณสักหกรอบนั่นแหละนะครับแล้วก็บนหลังมันเนี่ยมันมีรอยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นลายมันเนาะก็ทำให้ด้านหลังเนี่ยแข็งเพิ่มอีกนิดนึงเวลาอ่าเวลาระยะกัดของกบก็ทำให้ดีมากขึ้นด้วยการยุบลงไปนะครับอ่าโอเคนะตัวนี้ก็ชุบหกนะชุบหกรอบนะครับวัยรุ่น ส่วนตัวยางมันมันมันหนวดไม่สามารถดึงได้เพราะมันลื่นนะครับ <laughs> มันลื่นไปหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาวัดขนาดความยาวนะครับของเจ้าก๊อตจินิดนึงว่าเขาเคลมไว้ว่ามันเป็นสี่เซนติเมตรก็ประมาณนั้นนะนะโดยประมาณเนี่ยนะก็ประมาณสี่เซนติเมตรเออนะแล้วก็ความกว้างนะครับของเจ้าก๊อตจินะครับอยู่ที่โดยประมาณนะวัยรุ่นนะ อยู่ที่ประมาณนะครับ สองจุดสอง เซนติเมตรนั่นเองนะครับส่วนความหนา body นะครับความหนา body อยู่ที่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับอ่า หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอ่าตัว body ของเจ้าก๊อตจินะครับอ่ะต่อไปนะเดี๋ยวน้าหนวดพามาดูห้องเครื่องถ้าดูห้องเครื่องนี้ชัดเจนเลยเหมือนเคลือบสารบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเนาะเนี่ยดูสินะครับมีการเคลือบมาแน่นอนเลยเพราะว่ามันมันไปมันไปเยิ้มที่ตัว ตัวห้องเครื่องด้วยนะครับอ่าชุดห้องเครื่องตัวนี้เดี๋ยวน้าหนวดเทียบก่อนนะว่าเป็นอ่าอ่าเบ็ดน่าจะเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งหรือเปล่านะครับถ้าน้าหนวดคาดการไม่ผิดเดี๋ยวน้าหนวดเอาเบ็ดเบอร์หนึ่งออกมาเช็คระยะคู่กันเลยนะครับอ่ะนี่นะครับเบ็ดเบอร์หนึ่งที่น้าหนวดมีนะครับถ้าเทียบกันกับตัวนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะอันนี้เบ็ดเบอร์หนึ่งยังยาวกว่าอีกนะครับแต่ว่าตะขอเนี่ยใช่นะครับเดี๋ยวขอดูเบ็ดเบอร์สองหน่อยนะครับเบ็ดเบอร์สองไม่น่าใช่เบอร์สองหรอกนะครับน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งแต่เป็นเบอร์หนึ่งของ บี เค เค หรือเปล่าเนี่ยนะหนวดไม่มั่นใจนะครับว่า ไซส์เนี่ยมันเป็นไซส์ของของเบ็ดเบอร์อะไรกันแน่นะครับเนี่ยนะดูสิอันนี้เบ็ดเบอร์สองนะแต่อันนี้เบ็ดเบอร์หนึ่งระยะตะขอเนี่ยใช่นะครับระยะตะขอมันเป็นระยะตะขอของเบ็ดเบอร์เบอร์หนึ่งนะครับแต่ความยาวของน้าหนวดเนี่ยมันเป็น เอส เอ็น เอส นะครับแต่ว่าของ อ่าน้าบอยเนี่ยไม่มั่นใจนะหนวดไม่มั่นใจว่ามันเป็นเบ็ดของ บี เค เค หรือเปล่านะครับมันก็มีระยะก้านก้านเบ็ดที่สั้นกว่าเนาะเนี่ยแต่แต่คาดการณ์ว่าเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งแหละแน่นอนนะครับเบ็ดเบอร์หนึ่งแต่ว่าระยะเนี่ยมันจะสั้นกว่านะครับเนี่ยดูนะครับระยะตรงนี้นะครับเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องของความยาวเนี่ยนะครับก็แตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับถึงแม้จะเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับเนี่ยระยะตะขอใช่เลยนะครับระยะตะขอมันใช่อยู่แล้วนะครับถ้าเทียบกันแบบนี้นะ เป๊ะๆนะโอเคนะก็ฟันธงตรงนี้ก่อนว่ามันเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งจากค่ายไหนแค่นั้นเองนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น บี เค เค หรือเปล่านะครับอ่าอันนี้นั้นหมดไม่ไม่แน่ใจนะครับยังไงถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเพิ่มเติม คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์หกนะครับเอ้ยไม่ใช่ลูกหมุนเบอร์สี่นะครับเป็นลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะครับด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะครับแล้วก็ชุดเบ็ดเบอร์หนึ่งอย่างที่น้าหนวดบอกไปนะครับแล้วก็ใช้ตะกั่วเป็นตะกั่วแผ่นนะครับอ่าน้าบอยเลือกใช้ตะกั่วแผ่นแล้วก็ใช้ ลวดสแตนเลสอยู่ตรงกลางนะครับนี่ ลวดสแตนเลสอยู่ตรงกลางเห็นไหม ลวดสแตนเลสตรงกลางและใช้ตะกั่วแผ่นเป็นตัวหุ้มนะครับก็ก็จะมีความเรียบเห็นได้ชัดเจนนะครับเนี่ยจะเป็นตะกั่วแผ่นนะครับส่วนชุดท้ายนะครับชุดท้ายเนี่ยจะเป็นลูกหมุนเบอร์หกแล้วนะครับเล็กลงมานะครับ split ring นะครับอ่าเป็น split ring แล้วก็ต่อด้วยใบหลิวใบหลิวคู่นะครับก็เป็นใบเคาะด้วยนะครับ ใบใบตัวใบเคาะเนี่ยเป็นทรงรีนะครับใบตรงนี้เป็นทรงหยดน้ำนะนะก็ถือว่าชุดเบ็ดชุดนี้นะทำมาได้ดีนะประกอบมาได้ดีนะครับให้องค์ประกอบมาค่อนข้างแข็งแรงเลยไม่ว่าจะเป็นลูกหมุนด้านหน้านะครับแล้วก็ ทางเลือกของลูกค้าก็คือนะใบเคาะคู่ด้วยนะครับแต่เรื่องของเสียงเรื่องของการเคาะอะไรเนี่ยต้องไปทดสอบกันเองนะครับแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะแต่ก็ถือว่าชุดเบ็ดนี้เนี่ยประกอบมาได้ดีนะครับแล้วก็เก็บงานมาได้ดีนะครับเนี่ยค่อนข้างมิดชิดนะครับเนี่ยมิดชิดเลยนะครับเก็บงานมาได้ดีชุดท้ายทำงานได้อิสระชัดเจนนะครับนี่นะก็เป็นชุดเบ็ดนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยนะครับเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักของเจ้าก๊อตจิเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ถูกระบุไว้ที่สเปคกระดาษด้วยนะครับมาดูที่ตัว body ก่อนนะครับ body นี่นะครับ body ก็ สองจุดสี่ กรัมนะครับส่วนเจ้า ห้องเครื่องนะครับน่าจะมีสี่กรัมแต่ตัวนี้แสดงว่าประมาณ หกจุดห้า กรัมนะครับนี่เลยนะครับก็แสดงว่าน้าบอยเซตไว้ประมาณ หกจุดห้า กรัมนะครับสำหรับเจ้าก๊อตจิ สี่ เซนติเมตรตัวนี้นะครับนะนะก็โอเคนะก็ถือว่า ทำมาได้ดีเลยสำหรับเจ้าก๊อตจินะครับใครที่เคยใช้แล้วนะครับลองบอกน้าหนวดนิดนึงว่าประทับใจตรงไหนบ้างนะครับสำหรับเจ้าก๊อตจินั่นเองนะ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องของอ่าบทสรุปนิดนึงนะครับบทสรุปเรื่องของ อ่าการให้คะแนนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเป็นบทสรุปอ่าเฉพาะน้าหนวดคนเดียวเท่านั้นจากการได้สัมผัสชิ้นงานนะครับแล้วก็สัมผัสวัสดุจริงที่ใช้ในการประกอบนั่นเองนะครับอ่ะ ตรงนี้นะความสวยงามนะน้าหนวดบอกอ่าน้าหนวดมองว่ามันมันเป็นความสวยงามแบบมินิมอลดีนะเรียบง่ายดีเนาะก็ความสวยงามตรงนี้น้าหนวดมองว่ารับไปก่อนละกันนะครับสี่หนวดนะครับนะสำหรับเจ้าก๊อตจินะครับนะนะก็ถือว่าเป็นสวยงามแบบมินิมอลแล้วก็หลายๆคนน่าจะสามารถนำไปต่อยอดได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของกบยางหนังกลับนะครับที่แกะสลักมาลวดลายที่ไม่ยากนักนะสามารถเอาไปลองทำกันได้นะครับโอเคต่อไปการกันสวะจากต้นคลิปที่น้าหนวดทดสอบให้ดูแล้วเนี่ยการกันสวะถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับก็รับไปแล้วกันนะครับห้าหนวดนะครับสำหรับการกันสวะนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับก็เป็นทางกายภาพที่น้าหนวดทดสอบให้ดูได้นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับเรื่องของการกันปากฉีกนะครับปุ่มกันปากฉีกหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าเรียกอะไรเกาะป้องกันเฉพาะทางนะครับด้านปากนะครับก็ทำมาได้ดีนะครับแล้วก็ชัดเจนตำแหน่งถูกต้องนะครับแล้วก็เรื่องของอ่าคางความหนาความแข็งของปุ่มกันปากฉีกทำได้ดีนะครับตัวนี้ก็น้าหนวดให้ไปเลยนะครับห้าหนวดนั่นเองนะก็ถือว่าทำมาได้ได้ตรงองค์ประกอบที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับอ่าต่อไปนะครับสุดท้ายนะเป็นเรื่องของห้องเครื่องนะครับชุดห้องเครื่องชุดนี้นะครับก็ถือว่าให้องค์ประกอบมาดีนะครับเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งนะแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ บี เค เค หรือเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายไหนนะครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยให้ค่อนข้างดีเลยนะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็ชุดท้ายให้มาครบเพื่อเป็นทางเลือกให้สำหรับลูกค้าด้วยนะครับก็เป็นใบเคาะคู่นั่นเองนะครับอ่ะนะตัวนี้นะหนวดให้จากตัววัสดุที่น้าหนวดได้สัมผัสการเก็บงานวิธีการต่างๆนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับรับไปห้าหนวดครับสำหรับชุดห้องเครื่องนะครับอ่ะก็ สำหรับเจ้าก๊อตจิเนี่ยก็ถือว่าได้คะแนนค่อนข้างสูงนะแล้วก็เป็นกบยางที่ไม่ใช่ค่ายดังนะครับที่ทำมาเขาเรียกว่าตาม สเปคแล้วก็คุณภาพของอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ตัว body เองเนี่ยเมื่อประกอบเข้ากับชุดห้องเครื่องเนี่ยก็เข้ากันได้ดีนะครับมีมีการป้องกันการกันสวะมีการปันปักการปักฉีกที่ที่ดีนะครับส่วนเรื่องของการทดสอบเนี่ยอาจจะต้องขึ้นอยู่กับนานะแต่ละคนที่ใช้งานแล้วแหละนะครับว่ามีความชื่นชอบหรือประทับใจมากน้อยแค่ไหนนะครับวัดปลาเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหลังจากนี้เนี่ยพอเอาไปใช้งานจริงมันขึ้นอยู่กับทักษะการใช้งานของแต่ละคนแหละนะครับว่าอุปกรณ์แต่ละคนใช้ยังไงทักษะการตกปลาของแต่ละคนเป็นยังไงนะย้ำนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับทุกอย่างคือการเรียนรู้ทุกอย่างคือการหาความสุขนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะวาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลด้านไหนที่น้าหนวดถ่ายทอดผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ด้วยเช่นกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยทั้งทางช่องทาง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับอ่ะโอเควันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับเจ้า ก๊อตจิ สี่ เซนติเมตรจากค่ายบอยสไปซี่นั่นเองนะ ฝากไว้ด้วยลองไปติดตามกันดูนะนะบอยกบสไปซี่จากชัยนาทนะครับ ไปก่อน บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น